สวัสดีจ้าข้าวจีมาแล้วจ้า
ข้าวจี หาอะไรอีกอะ ถ่ายคลิปนะ
ถ่ายคลิปกับบ้านหาหนูก่อน ได้กินหนูอยู่บางนี้นะ ได้กินหนูได้กินหนู หนูอยู่แถวนี้แหละ หนูมันอยู่แถวนี้แหละได้กินอยู่ เดี๋ยวดมมันก่อน ดมมันก่อน กินหญ้ากินหญ้าพอมีหญ้ามีหญ้าให้กิน หาหนูกันเด้อ กินมันคุ้นๆอยู่หม้องนี้แหละ พ่อจีคะ พ่อจีครับ ปีโป้ ปีโป้อย่าวิ่งเล่นค่ะ พ่อบ่สนใจหรอกลูกลูกไปเล่นกับคนอื่นเลยนะ พ่อสิหาหนู พ่อสิหาหนู ได้กินหนูอยู่หม้องนี้แหละ ได้กินหนู ได้กินหนูอยู่หม้องนี้ กัดอีหยังละโม อย่ามากวนนะอย่ามากวนนะโอ๊ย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  โมนี่ มันบ้าพลังเลยนี่ หาอย่างกัดก่อน ช่วงนี้เป็นอย่างวะเถ่าสิเถ่าแล้วยังคันเขียวอยู่เลย ไปก่อน ไปขึ้นกองดินก่อนดอก พาชมธรรมชาติรอบๆบ้านเด้อครับพี่น้องตามจีมาเด้อ ได้กินวะได้กินหนูวะ ได้กินอยู่หมองนี้วะ
ค่อยๆค่อยๆ
สิไปปีนเขาอีกก่อน มื้อนี้บ่ได้ปีนเขานอนบ่หลับ ปีนหรือเปล่าวะ ปีนหรือเปล่าวะ
ระวังระวังระวัง
ปีนทางใดล่ะบัดนี้ ขึ้นทางใดเนาะ ขึ้นทางใดดีอะ
ระวังนะพี่จีพี่จีตัวใหญ่ระวังระวังโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวก็เจ็บขาค่อยๆ
ขึ้นมองนี้แหละขึ้นทางนี้แหละ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยหนักดากเลยเนาะ จักหนักดากหรือหนักหยังโอ๊ย ค่อยๆปีนเอาไปทางไหนบัดนี้ มันไปบ่ได้เจ้านี่ มันต้องลงตัวนี้มันต้องลงหาหมองลงบัดนี้ ขึ้นแล้วก็ต้องลงได้จ้ะ ดมมันก่อน บ่มีหนู ลูกพ่อคือสิเก่งแท้ ตัวน้อยๆนี่
ระวังระวังระวังข้าวจี เดี๋ยวเหยียบกระเบื้องแตกนะ
ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้นได้ เห็นไอโอเลี้ยงวะ
กล้วยกล้วยลงมากล้วย
จีไปหาไอ้แผนลบแม่งเลยชาวกล้วย จีไปหาไอ้แผน ไอโอเลี้ยงอยู่หันจีดิไปรักษาความปลอดภัยให้โอเลี้ยง ดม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  ดมดมดม มันดินมันแห้งอะตอนนี้ โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยมักคักเนาะ
ไอโอเลี้ยงไปใส่ จีต้องไปคุม อย่ามากัดจีเด้ อย่ามากัดจีเด้ เดี๋ยวจีจัดการนะนี่
พี่ๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะไว้เจอกัน EP หน้าไปแล้วนะครับ บ๊ายบายพี่จี
ไปเลยเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
ลงได้บ่บัดนี้
ลงไปไหนเจ้าบัดนี้เอา สิลงได้บ่หัน